สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกข้าวทำนาให้โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ที่สายตรงเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับผมผมจะให้คำปรึกษานะครับ แบบท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมช่วยเหลือกันนะครับ จุดนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปบอกกับพี่น้องเกษตรกรในกรณีใส่ปุ๋ยรุ่นที่สอง นะครับ คำถามที่ผมเจอบ่อยมากที่สุดเลยคือข้าว ยังงามอยู่เลยใส่ปุ๋ยรอบแรกไป ปุ๋ยรอบที่สองสามารถใส่ได้เลยไหม เพราะว่ามันถึงกำหนด สิบสอง วันอย่างที่ผมบอกแล้ว โดยสูตรปุ๋ยของร่มโพชาแนลเนี่ยผมจะให้ห่างกัน สิบสอง วันนะครับ เหตุผลที่ว่าก็คือผมจะไม่รอให้ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ย ผมจะให้ข้าวเจริญเติบโตต่อเนื่อง นะครับ ใครทำสูตรร่มโพชาแนลข้าวจะไม่มีโอกาสเหลืองโดยเด็ดขาด โดยปกติและปุ๋ยเคมีจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณเพียง สิบห้า วันเท่านั้น เพราะหลัง สิบห้า วันข้าวจะเริ่มเหลืองเริ่มหมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับเราจะใส่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เพราะว่า สาม วันปุ๋ยก็จะเริ่มออกฤทธิ์ มันก็จะไปตรงกับช่วงที่ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ยพอดี อย่างพี่น้องเกษตรกรเห็น ข้าวนะครับที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ งามๆอะไรแบบนี้นี่คือข้าวที่ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว พอข้าวใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ สูตรปุ๋ยรอบที่สองของร่มโพคือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ผสมกับยูเรีย หนึ่งต่อสาม นะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สาม ส่วนผสมกับยูเรีย หนึ่ง ส่วน ท่านใส่เลยนะ พอถึงเวลาท่านใส่ไปเลยครับ สูตรนี้มันจะทำให้ข้าวนะครับ ใบตั้งตรงชั้นดิกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลงงามนะครับ เป็นสูตรปุ๋ยที่ปลอดภัย อยากได้ข้าวผลผลิตสูง ท่านต้องใส่ได้เลยนะครับ อย่ารอให้ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ย เพราะว่าถ้าข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ยนั่นหมายความว่ารากข้าวนะครับ มันหยุดชะงัก มันจะใช้ดูดธาตุอาหารได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ข้อนี้นะครับ ควรระวังอย่างยิ่งเลย ดังนั้นนะครับ ข้าวงาม ใส่ครับ ต้องใจแข็งๆหน่อยนะ นะครับผม ถ้าเรารอให้ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ย มันจะไม่ค่อยดีครับผม ปุ๋ยจะใช้ได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้น สิบสอง วันจากรอบแรกให้ใส่ทันทีนะครับผมจำไว้ให้ดีนะ ข้าวงามก็ใส่นะครับ ใส่ไปเลย นะครับ ยิ่งงามยิ่งดี โอเคนะครับผม พี่น้องเกษตรกรเห็นด้านนี้ทำไมข้าวร่มโพเวลาเกี่ยวออกมาทำไมไม่ล้ม เคยสงสัยไหมแปลงฉันล้มแปลงพ่อล้มแปลงแม่ล้มเพราะว่ารากข้าวครับ รากข้าวขนาดเนี้ยและพึ่งต้นขนาดเนี้ยและท่านก็ลองนึกดูดิถ้าเกิดต้นใหญ่รากข้าวจะขนาดไหนนะครับรากข้าวยาวใหญ่แบบนี้มันยึดต้นได้แข็งแรงเนื่องมาจากจุลินทรีย์นะครับที่มันอยู่ในดินมันทำให้ดินอ่อนนุ่มและจุลินทรีย์ที่ผมเอามาแบ่งเนี่ยมาในรูปแบบของจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับผมเพาะเลี้ยงแบบเข้มข้นไม่ใช่เป็นสารกระตุ้นจุลินทรีย์นะครับเหมือนเราเอาจุลินทรีย์ไปปล่อยไว้ในนาและจุลินทรีย์พวกนี้มันจะทำหน้าที่นะครับย่อยสลาย ทำให้ดินที่มันหนึบเหนียวเนี่ยกลับมีชีวิตชีวานุ่มร่วนซุย นะครับโดยเฉพาะไส้เดือนดินใช้แล้วนะครับไส้เดือนเข้ามาอยู่อย่างแน่นอนเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับตอนนี้อ่าหรือบางท่านนะครับไม่เชื่อผมลองเอาไปปล่อยกับน้ำดู ไปปล่อยตามน้ำเลยครับ จุลินทรีย์ขยายไปทางไหนตรงนั้นข้าวเขียวกว่าจุดที่ไม่มีจุลินทรีย์นะครับยิ่งจุลินทรีย์เยอะ ข้าวมันก็จะดูสดชื่นนะครับและมีหนำซ้ำนะครับมันมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยเชื้อราตัวนี้นะครับไว้กำจัดรากเน่าโคนเน่านะครับเชื้อราในดินเชื่อผมนี่ท่านไม่ผิดหวังนะครับเอาไปและลูกค้าส่วนใหญ่ที่เอาไปเนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ในช่องร่มโพชาแนล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไปแบ่งที่อื่นเลยนะครับและแต่ละคนที่แบ่งมาเนี่ยนะครับโอ้ยนะครับ คุยกับผมเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีผมก็ติดตามผลผลงานเดี๋ยวรอชมครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมผมมั่นใจมากคนที่เอาน้ำหมักผมไปใช้เนี่ยท่านจะต้องส่งข่าวกลับมาได้เกินไร่เกินนาเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ผมจะเอามาแบ่งเนี่ยมีพี่น้องนะครับเกษตรกรจำนวนร่วมๆ สี่ห้า คนนะที่โทรมาปรึกษาแล้วได้ข้าวนะครับ ก็ได้สูงอยู่แต่ได้ไม่ถึงผมพอเอาน้ำหมักตัวนี้ไปใช้นะครับได้เกินนาที่เอามาส่งข่าวกันในแชทต่างๆนั่นแหละเดี๋ยวรอดูรอบนี้ครับผมผมเชื่อได้เลยนะครับว่าคอมเมนต์ของช่องร่มโพชาแนลจะมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะนะครับและตอนนี้แนวโน้มราคาข้าว ทำท่าจะสูงขึ้นด้วยนะเป็นข่าวดีของชาวนาหลายๆท่านนะครับผมและมันใกล้เลือกเลือกตั้งด้วยตอนนี้ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ทุกท่าน ต้องได้ข้าวให้เยอะไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะลืมตาอ้าปากกันได้แล้วสูตรของร่มโพชาแนลคือทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำข้าวได้ไร่ละตัน นะครับผมหรือเกินไร่เกินนา มีอะไรสงสัยนะครับหรือจะสั่งน้ำหมักนะครับโทรมาแจ้งที่อยู่ได้ที่เบอร์ด้านนี้เลยนะครับเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับบวกกับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับลองไปศึกษาก่อนว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราอะไร อ่าจุลินทรีย์มีประโยชน์อะไรต่อดินนะครับผมลองไปค้นหาก่อน ถ้าใครค้นหาแล้ว ลองเอามาโทรมาหาผม เดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับ แล้วทุกคนจะรู้ถึงข้อดีของมัน ลองดูครับ ลองดูขวดละ หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้ ห้า ไร่นะ ใช้ได้ สามถึงห้า ไร่ เฉลี่ยต่อไร่ก็แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น โอ้โห โคตรเบาครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ